แตกต่างที่สำคัญที่สุดที่แน่ๆอันที่หนึ่งคือ เรายกอุตรดิตถ์มาอยู่กลางใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง ในการมาครั้งนี้ มี ประเด็นหลายเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือหนึ่งเปิดตัวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่เราคาดว่าจะเป็นแหล่งกลุ่มลูกค้าที่สำคัญไปเยือนอุตรดิตถ์ เรื่องที่สองครับเรา จะเปิดตัวความร่วมมือระหว่างททท.จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ศูนย์สร้างสรรค์ การออกแบบ TCDC ซึ่งจะเป็น สถาบันที่จะออกแบบนวัตกรรมต่างๆในการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของอุตรดิตถ์นะครับในการจัดงานครั้งนี้ก็นำ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตรดิตถ์โดยสังเขปมานำเสนอเช่น 1 เรื่องของอาหาร 2 เรื่องของวัฒนธรรม 3 เรื่องของประเพณีต่างๆนะครับ ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับก็คืออันที่1ถ้าพูดถึงอุตรดิตถ์ก็ต้องนึกถึงเหล็กน้ำพีเราได้มีเหล็กน้ำพีที่เป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบมานำเสนอนะครับ อันนี้ก็อันที่1อันที่2เราได้มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของอุตรดิตถ์เช่นนำรูปผีตลกมานะครับซึ่งผีตลกนั้น ไม่มีที่ไหนนะครับแต่ถ้านึกไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงก็ให้คิดถึงผีตาโขนนะรูปแบบจะคล้ายคลึงกันก็นำมาเปิดตัวให้รู้จักนะครับ อันที่3นะครับได้นำ สิ่งที่ขึ้นชื่อตามที่นำเรียนเบื้องต้นว่า จังหวัดอื่นไม่มีเช่นข้าวพันธุ์ผักนะครับมีพันธุ์นะซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดในการนำมาให้ชาวกรุงเทพมหานครได้ลิ้มลองนะครับเรายังมีเรื่องของกาแฟนะครับที่เป็นปลูกบนกลางภูเขานะครับอันนี้เป็นเสน่ห์ต่างๆให้ท่านได้เยี่ยมชมครับ ในวันนี้นะครับในช่วงนี้นะครับต้องนำเรียนว่าที่อุตรดิตถ์เองก็มีงานเทศกาลลางสาดลองกองหวานนะครับระหว่างวันที่ จนถึงวันที่ 22 กันยายนนี้เลยนะครับวันนี้ก็มาเปิดตัวเพื่อให้ใครที่มาเห็นเสน่ห์อุตรดิตถ์ที่เป็นเมืองงามสามวัฒนธรรมล้านนาล้านช้างและไทยกลาง ถ้ายังเที่ยวชมงานนี้รู้สึกว่าน่าสนใจก็สามารถ ตามไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ณตอนนี้ได้เลยนะครับจนถึงวันที่ 22 กันยายนณที่อุตรดิตถ์นะครับในงานก็จะมีนิทรรศการมีของโอท็อปและของดีของ9อำเภอมานำเสนอ นอกจากนั้นนะครับท่านยังสามารถซื้อลางสาดลองกองคุณภาพนะครับ ที่ท่านหาชิมที่ไหนไม่ได้เพราะของเราเป็นลางกองนะครับอันนี้ก็สามารถ ไปเที่ยวชมได้หรือ ยังเดินทางไม่ทันนะครับสั่งซื้อทางออนไลน์เราก็มีบริการนะครับในเว็บของลางสาดลองกองหวานอุตรดิตถ์เข้าไปดูก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ฟรีค่าขนส่งครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือ ชื่อก็ต้องเรียกว่าอะลองเนี่ยอะลองนะก็มาดูอะลองอะไรนะลองดูนะครับ มาดูศิลปะวัฒนธรรมจำลองสังเขปก็มา ลองที่สองคือลองกินนะครับในการลองกินนั้นก็ตามที่นำเสนอนะครับ อาหารพื้นเมืองนะครับ อาหารที่หา lost taste เช่น ไส้กรอกของอำเภอพิชัยนะครับ อันนี้ก็เป็น lost taste ที่หาทานยากคล้ายไส้อั่วแต่มีถั่วดินและอมหวานนิดๆนะครับนี่ก็เป็นเสน่ห์ที่ ไม่เหมือนใคร ลองสามก็คือลองทำนะครับ ในการลองทำนั้นเราจะมีการนำศิลปกรรมประติมากรรมมาให้ปั้นมาลองวาดภาพ paint สีต่างๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เรามี ศิลปินของอุตรดิตถ์มา ร่วมนะครับในการนำเสนอด้วยนะครับ อันนี้ก็จะให้ลองดู อันที่สามลอง time นะครับ ลอง time ก็ ใช้เวลานะครับ ท่านใช้เวลาเที่ยวชมในงาน ที่นี้แล้วนะครับ ก็จะได้เห็นว่า ขนาด short time ขนาดนี้ถ้า long time ที่อุตรดิตถ์นะครับ ท่านจะได้รับสิ่งที่ตึงตาตึงใจมากน้อยขนาดไหน อย่างน้อยๆนะครับ ตอนนี้ที่อุตรดิตถ์นะครับ เรามีการเปิด ภูสอยดาวนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์ที่ใครๆก็รู้จักนะครับ ช่วงนี้ดอกหงอนนาค บานเรียบร้อยแล้ว 100%รอต้อนรับท่านนะครับ มีเขื่อนสิริกิติ์นะครับ อันนี้ก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำที่ท่าปลานะครับ ทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านสามารถใช้ long time ที่อุตรดิตถ์ได้เป็นอย่างดีครับ ต้องนำเรียนนะครับว่าการท่องเที่ยวสมัยนี้มีต้องนำเสน่ห์ของแต่ละจังหวัดมานำเสนอ เมืองอุตรดิตถ์นั้นนะครับเมื่อก่อนเขาบอกเป็นเมืองรองนะครับแต่เราก็พูดเสมอว่าอุตรดิตถ์นั้น ไม่เป็นรองใครนะครับ ที่ไม่เป็นรองใครเพราะว่าเราเป็นเมืองอัศจรรย์แห่งผลไม้ เรามีผลไม้ทุกฤดูกาลเริ่มตั้งแต่มะยงชิด ลองกองลางสาดฝรั่งข้าวเนี่ยจะหมุนเวียนตลอดก็จะได้ชิมผลไม้ที่ รสชาติอร่อยนะครับ เราเป็นเมืองเกษตรนะครับ ที่เมืองเกษตรนั้นท่าน เราผลิตไข่ไก่วันละ 2 ล้านฟองส่งทั่วประเทศไทย ปลาวันละ 15,000 ตัวนะครับ ข้าววันละ 1,200 ตัน สิ่งเหล่านี้คือเสน่ห์ทางด้านการเกษตรนะท่านสามารถไปเที่ยวชม ท่านคิดดูว่า ถ้าภูมิอากาศสภาพแวดล้อมไม่ดี สิ่งเหล่านี้อยู่ไม่ได้ อันนั้นเวลาท่านไปท่านก็สามารถไปเที่ยวอุตรดิตถ์ในลักษณะของ wellness ได้ เราจะมีลักษณะนี้ด้วยท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ แล้วก็ชม วัฒนธรรมนะเมืองงามสามวัฒนธรรม เราเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ มีวัฒนธรรมของล้านนาโซนลับแล วัฒนธรรมทางล้านช้างโซนฟากท่า บ้านโคกนะครับ แล้วก็ไทยกลางก็จะอยู่ที่โซนอำเภอเมือง อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ ไปจังหวัดเดียวจะได้หลากหลายรสชาตินะครับ ทุเรียนตอนนี้เหลือแต่หมอนทองนะครับ หมอนทองนะครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ก็โลประมาณ 200 บาทนะครับ ก็ยังมีให้ทานได้ แต่ตอนนี้ไปต้องชิม ลังสาดลองกองแล้วครับ เพราะว่าลังสาดลองกองเราก็คือ ลังสาดหวานล้ำลองกองหวานล้นรสชาติที่ใช่นะครับ ที่อุตรดิตถ์ครับ เส้นทางคมนาคมสามารถเดินทางได้โดยทางรถไฟทางรถยนต์นะครับ ถ้าเส้นทางรถยนต์ก็ประมาณ 500 กิโลเมตรนะครับ ถ้าต้องการรวดเร็วหน่อยก็ไปทางเครื่องบินลงที่พิษณุโลก นั่งรถต่อมาอีก 1 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงอุตรดิตถ์แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ